น้ำมนต์ ไปกินข้าวก่อนปะ
ยังทำงานไม่เสร็จ
กินข้าวก่อนแล้วค่อยกลับมาทำให้เสร็จก็ได้เมื่อเที่ยงก็ไม่ได้กินไม่ใช่เหรอเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก
น้ำมนต์จะไม่ยอมกินอะไรจนกว่าน้ำมนต์จะทำงานเสร็จน้ำมนต์ไม่อยากให้ใครมาว่าได้ว่าน้ำมนต์ไม่รู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเอง
น้ำมนต์
หลบไปพี่พาด
น้ำมนต์หัดใช้เหตุผลบ้างสิ แค่น้ำมนต์ดึงดันมาออกค่ายทั้งๆที่ถูกตัดชื่อออกไปแล้วคนก็จับจ้องพี่มากพอแล้วนะ แล้วถ้าพี่ให้น้ำมนต์กลับบ้านก่อนอ่ะคนอื่นก็จะหาว่าน้ำมนต์เป็นแฟนหัวหน้าชมรมและมีอภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่นเขาอ่ะน้ำมนต์รู้ไหมว่าน้ำมนต์ทำให้พี่ลำบากใจมากแค่ไหนอะ
ถ้าพี่พาดลำบากใจนักแล้วก็เราเลิกกันดีไหมคะ
นี่น้ำมนต์
เราเลิกกันซะเผื่อจะทำให้ชีวิตของเราทั้งสองคนง่ายขึ้น
ถ้าน้ำมนต์ยังใช้อารมณ์อยู่แบบนี้นะเราอย่าเพิ่งคุยกันเลยดีกว่า กลับไปคิดให้ดีๆแล้วถ้าน้ำมนต์ยังอยากเลิกกับพี่พี่ก็จะตามใจน้ำมนต์ละ